วันนี้เรามาส่งสินค้าที่ร้านอาหารอุ่นใจริเวอร์ไซด์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม บรรยากาศโดยรวมก็ดีนะครับ นี่ครับเป็นทางจักรยานด้วยนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เราต้องใช้รถเข็นเข้าไปนะครับ รถยนต์ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ นี่เข็นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้มาส่งเป็นไม้หมอนรถไฟเทียมขนาด 1 เมตรนะครับ กว้างที่ 40 คูณ 100 สูง 45 เซนนะครับ แล้วก็มีแผ่นทางเดิน 20 แผ่นนะครับ แล้วก็แถมตัวเล็กอีก 10 แผ่น แล้วก็มีกระถางต้นไม้อีก 1 ชุดนะครับ นี่ครับผม กำลังลงเลยครับ เดี๋ยวช่วยพี่เขาก่อนนะ วันนี้ก็ก่อนที่จะลอยกระทงนะครับ พี่เขาต้องการด่วนก็เลยรีบมาส่งนะครับครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมี ร้านนะครับ กาแฟเบเกอรี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ขนมอร่อยนะครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปฮะสวยงามนะครับ ตอนนี้งานก็ได้มาลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีหินเทียมมาลงอีก1ชุดนะครับ นี่นะครับ ชมบรรยากาศด้วยน้ำนะครับ สวยงามนะครับ นี่จะเป็นแผ่นทางเดินนะครับ วันนี้มาด้วยนะคนนี้ <laughs> มาด้วยตลอดเลยครับ เดี๋ยวจะมีหินเทียมมาอีก1ชุดนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็จะมีให้ปั่นจักรยานนะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สุขภาพนะครับ วิวด้านนอกก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ วันนี้มีคนแนะนำช่องมาฮะ นี่ครับ
สวัสดีค่ะมาจากช่องเดินนักเรียนรู้ค่ะ
ดูนั้นเรียนรู้เหรอครับช่วยกันติดตามหน่อยนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับ บรรยากาศในร้านนะครับ จะมีน้ำตกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของร้านเขาจะเอาหินเทียมไปไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ ต้องรีบมาส่งก่อนนะครับ นี่นะ ส่วนนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปักหมุดมาได้เลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ เดินทางจากราชบุรีมาประมาณ ชั่วโมง 40-50 นาทีนะครับ ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่ทางร้านใหญ่แบบนี้นะครับ ได้เลือกใช้ของ มานั่งทางเดินอมยิ้มนะครับ วิวก็คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้เราคงฝากท้องไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับก่อนกลับนะครับ ใครสนใจสินค้าผมก็ส่งฮะส่ง location มาผมไปส่งได้หมดนะครับ นะครับ โอ้มีเรือด้วยนะครับสำราญนะฮะกลางคืนก็น่าจะเปิดไฟสวยงามนะครับ สนุกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย ก็มาพร้อมกับครอบครัวนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ได้เที่ยวด้วยนะครับ รอทานอาหารรอเมนูก่อนนะครับ
ป๊าป๊านั่งนี่เลย
ได้ค่ะ นี่ฮะบรรยากาศโอ้เย็นฉ่ำนะฮะ แนะนำมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ สังสรรค์จัดวันเกิดหรือว่าสัมมนาก็ได้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ครับเมนูแรกนะครับ เป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ โอ้โห
หมึก
ตัวใหญ่สดมากเลยนะครับ
ปลาหมึกอะไรหมึก
ฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับ จิ๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณค่ะ นี่นะครับ เมนูที่2มาแล้วนะครับ ตามมาติดๆนะครับ โอ้โห เมนูที่3นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับพี่ เป็นแหนมซี่โครงนะครับ สดๆสวยงามนะครับ น่ารับประทานมากเลย อันนี้เป็นปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะผักขมนะครับปอเปี๊ยะผักขม แล้วก็จะมีกุ้งทอดนะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ ใครที่จะมาตามรอยผมก็ได้นะครับ เดินทางมาเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ ดีมากบริการดีมากเลยนะครับ นะครับ ครับ เรามาทานพร้อมกันเลยนะครับ นี่เป็นแหนมซี่โครงหมูนะครับ
นี่ไงตัวเนี้ยปุดๆเลย อันนี้เนี่ยนี่เลย
ไหนชมนี้โอ้โหย
อร่อยแน่นอน
ต้องครับ
นั้นอ่ะ ไว้ตรงเนี้ย ทำไมอ่ะ มันอยู่ตรงพริกกันเหรอ ไหนทำไมอ่ะ มันใหญ่
แม่ลูกคนนี้มีคู่นี้มีความสุขกันมากเลยนะเนี่ย นะครับพนักงานบริการดีมากเลยนะครับ แล้วก็ให้ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่กำลังใจให้กับพนักงานนะครับ แอบไว้นะครับ แอบไว้อย่าให้เขาเห็น เขาเปิดมาเขาก็จะ ครับทางเดินอมยิ้มก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ได้กดเข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ นี่นะครับ ร้านอาหารนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องทางเดินอมยิ้มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ